โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมในสู่เกม Line Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาเสี่ยงทำเก้าดาวแม็กนะครับ <laughs> คือตอนนี้แร่ใช้ เจ็ดสามศูนย์ นะครับผม ระยะเวลาที่สร้างก็ประมาณ สองจุดเก้า นะครับผม อ่า พลังโจมตีน้อยนะ น่าจะประมาณ ห้าแสน เลือดน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบแปด ล้าน อืม เลือดถือว่ายังน้อยนะ เลือดน้อยครับผม เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเลยนะครับผม เพราะวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะ วันศุกร์แล้วก็เป็นวันที่ บัฟ คูณสองเท่านะผสม Ranger นะครับผม เพราะฉะนั้นจัดเลยครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลย ขอประกาศเรื่องกิลนิดนึงนะครับผม ไม่ใช่ประกาศที่ขอโปรโมทกิลนิดนึง เอ่อ กินนิดนึงนะครับผม ตอนนี้กินผมก็มีคนอยู่ สี่สิบเจ็ด คนนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวใครไม่เข้ามาก็อีกหลายคนอยู่ครับ ครบ สี่สิบ วันผมจะเตะเขาออกหมดเลยนะครับผม ใครที่ไม่ได้เข้ามานะ ก็ถ้าใครอยากเข้ามา มีคนขอเข้ามานะ เนี่ย คนเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในช่องหรือเปล่า หรืออยู่ เขาเป็นคนในเกมแล้วขอมานะครับผม ผมไม่กล้ารับนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นน้องในช่องขอมานะครับผม บอกนะครับผม บอกชื่อแล้วก็บอกว่า พิมพ์ไปว่าขอเข้ากิลด์นะครับผม แล้วก็เว้นวรรคพิมพ์ว่า จะพิมพ์ขอให้เป็นคอมเมนต์เดียวเลยนะ อย่าแยกเป็นสองคอมเมนต์นะครับ เขียนว่าขอเข้ากิลด์ แล้วก็พิมพ์ชื่อมาแค่นั้นพอครับ เดี๋ยวผมรับเข้ากิลด์เลยนะครับผม กิลด์ก็ชื่อนี้เลยนะครับ อืม เข้ามาช่วยกันตีกิลด์วอลได้นะครับผม ตอนนี้ลำดับผมตกเรื่อยๆเลย อืม ไม่มีขึ้นนะลำดับผมจริงๆ อยากขึ้นทองแดงอ่ะตอนเนี้ย อยู่ที่สี่สี่สี่ โอ้โห ต้องขึ้นให้ได้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาทำการอัพเลยนะครับผม เออ กิวผมชื่อนี้นะครับผม จี เอ็ม เจ นะครับ <laughs> จี เอ็ม เจ เป็นตัวย่อนะ แต่ไม่ขอบอกความหมายมันก็แล้วกันนะครับ โอเคครับผม วัตถุดิบเราก็เรียบร้อยเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะ เออ ดองไม่พอตัวเหมือนกัน แต่อันนี้ก็ค่อนข้างที่ใช้ ใช้เปลืองเหมือนกันนะ อันเนี้ย ผมว่าผมเก็บไว้เยอะมากเลยนะ แต่ผมว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ย น่าจะเยอะกว่านี้ มา เรามาดูกันเลยครับผม แร่ใช้อยู่ที่แปดหกสาม แร่เพิ่มมานิดนึงนะครับผม แต่เดี๋ยวมันก็ถ้าเป็นในเกมมันก็ไม่เยอะหรอก ส่วนเลือกประมาณอยู่ที่ สี่วิ สี่จุดหนึ่ง วินะครับผม โห นี่แบบขนาดใช้ระยะที่สร้าง Ranger แล้วนะ สองอันเลยนะ ก็ยังไม่อยู่ ไม่อยู่จริงๆนะครับผม สามจุดแปด เลยว่ะทุกคน ถ้าผมเอาระยะที่สร้างอะ แร่จะ แร่จะใช้มหาศาลมาก เพราะอันนี้มันลดไปตั้ง สามสิบ กว่านะครับผม อืม แต่ถ้าผมก็มีนะอันอื่นอะ อย่างเนี้ย เห็นไหมครับ มีระยะด้วยแต่ อย่างที่บอกไป ค่าใช้จ่าย อื้อหือ ไม่ใช่สิ ต้องเอาอันนี้ อันนี้ก็มีระยะครับ แต่ไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็ได้นะ อันนี้จะได้พลังชีวิตด้วยนะเนี่ย พลังชีวิต ค่าใช้จ่าย แต่ไม่มีระยะ <laughs> ผมอยากได้ระยะที่สร้างอยู่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ครับผม อืม ก็คงมีแต่อันนี้แหละ นะครับผมที่ใส่รองเท้านี่แหละ ดีสุดแล้ว เลือกช้าหน่อยไม่เป็นไร แล้วเราก็ได้อันนี้มาด้วย โอ้โห อยากได้อันเนี้ย ไม่เป็นไรครับผม ถือว่า ถือว่าไม่ได้ได้ ไม่ได้สองอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ อันนี้กับอันเนี้ย อืม ได้อันนี้มาว่ะ ฟื้นฟูแร่ธาตุ อื้อหือ ผมมีใบเดียวอะ เสี่ยงไหม เสี่ยงไหม เสี่ยงทำไม ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราผมมีตัวนี้ครับทุกคน ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้เหลืออีกสองตัวมันจะแม็กแล้วอะ แต่ผมไม่เอาไว้อยู่แล้วล่ะ อื้อหือ เดี๋ยวยังไงผมก็ขอแบบไปเติมเวลก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปช็อตที่อัพเวลเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย บายอะไรล่ะ ตัดคลิป โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทำเก้าดาวไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โดยส่วนตัวผม ความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่ามัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แร่ก็ใช้เยอะขึ้น ระยะเวลาที่สร้างก็นานขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เลือดกับพลังโจมตีมันก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่เลย ผมจำได้ว่าเลือดผมอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ล้าน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น แปดสิบ ล้าน พลังโจมตีก็น่าจะขึ้นมานิดนึง แต่เดี๋ยวผมไปดูแร่ก่อนว่าแร่มันใช้หนักเพิ่มขึ้นไหม แหม่ดูไม่ได้ด้วย ไปดูที่ stage อันนี้ก็แล้วกัน stage ธรรมดานะครับผม อืม แร่ยังใช้ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับผม ยังโอเคอยู่สำหรับแร่นะ ระยะที่สร้างก็จะนานขึ้นนิดนึง อืม ไม่นิดแหละ นานขึ้นเลยแหละ จาก สองจุดเก้า เป็น สี่จุดเก้า ป่ะ สี่จุดห้า นี่แหละ แต่แร่ก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม อาจจะเพิ่มมาอีกสักสิบจุดนะ เออ แร่เพิ่มมาอีกสักสิบอะไรเงี้ย ปกติมัน ร้อยยี่สิบป่ะ อืม เพิ่มมานิดเดียวนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคครับ ก็ skill ได้มาไม่ค่อย ไม่ดี แต่ก็ไม่ ไม่แย่นะครับผม อืม ฟื้นฟูแร่ธาตุ ก็ถือว่าโอเค เกือบจะไม่ดีด้วยซ้ำแหละเมื่อกี้ โอเคครับทุกคน ก็ อัพให้ดูแล้วนะ จริงๆก็มีหลายช่องเขาอัพไปแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นตัวเก่าแบบเก่ากึกเลย ผมก็อยากทำมันเป็น เก้าดาวแม็กเหมือนกันนะ เพราะเก้าดาวผมก็มีอยู่นะ เออ เก้าดาวอ่ะ เดี๋ยวเดือนนี้เขาก็แจกอีกอ่ะ เออ เนี่ย ผมก็ยังมีสอง ห้าตัว คุณคิดว่าไง <laughs> คุณคิดยังไงกัน ให้ผมอัพเลยไหม แต่มันจะ แต่มันเป็นตัวถึกตัวเดียวที่ผมมีนะ ที่มันว่า มันสามารถยืนได้แทบทุกตัวนะ อืม อย่างถ้าเป็น ไอไอเนี้ยก็ถ้าเจอธาตุไม้แรงๆก็ยืนไม่ได้อะ แต่ถ้าเป็นมายากลก็อย่างที่บอกครับว่า สามารถยืนได้นะครับผม skill มันก็จะมียกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะสร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่นะฮะ โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผมแล้วก็ skill เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มการต้านทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พลังชีวิตต่อหนึ่งวินาที เจ็ดวินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม จริงๆเกียร์ผมอยากได้ถึกไปเลย damage ช่างมันนะครับผมเพราะ เพราะจริงๆไอ้มายากลเนี่ย เท่าที่ไปดูนะ มีใครมีมายากลเหมือนผมปะวะ หาดูแป๊บนึง ผมเห็นว่าก็ไม่มีใครเอา มายากลใส่เกียร์ตีเหมือนกันนะ ไม่มีเลยเหรอ นะ ทำไมมายากลไม่มีใครใช้กันแล้วอ่ะ เอาสักอย่างนี้กับ master ดีกว่า คนที่มีปู่มีอนุบิสก็ไม่น่าจะไม่น่าจะใช้แล้วอะ เฮ้ย ถามจริง โชว์ตัวให้ชาวโลกได้ดูหน่อยสิพวก อื้อหือไม่มีใครใช้เลยนะเนี่ย เฮ้ยจริงดิ ไม่มีใครใช้แล้วเหรอ <laughs> ถามจริง เฮ้ย ตัวไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ย อย่างที่บอกเขานะเขามีนาฬิกาปู่เขาน่าจะไม่ใช้อะ หาดิ เฮ้ยไม่มีใครใช้จริงดิ มายากลเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยไม่มีจริงๆว่ะทุกคน เฮ้ย ของแท้ ของแท้เลย ไม่มีใครใช้ ไม่มีใครใช้มายากลจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เจอแล้วคนใช้มายากล ผมอยากได้ขวานนี้มาใส่ให้มายากลตั้งนานแล้วเว้ย เขามีพลังโจมตีไง เกียร์หน้าเขาอะ เออ แต่ผมไม่มี ตีสามล้านเลยฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไม่มี ไม่ค่อยมีใครใช้มายากลเลย ตอนนี้มายากลของผมก็ตีไม่ค่อยแรงด้วย จะเปลี่ยน option ตรงนี้เป็นระยะที่สร้างก็ไม่ได้ ต้องได้ช่องกลางมา ช่องกลางต้องมีระยะที่สร้าง ค่าใช้จ่าย แล้วก็พลังชีวิต ใช่ ไม่ต้องมีก็ได้ ขอมีแค่ค่าใช้จ่าย พลังชีวิตก็พอแล้ว แล้วระยะที่สร้างผมก็จะมาใช้อันข้างล่าง เออ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเป็นพลังโจมตี เออ ขอให้มันได้เถอะ <laughs> ตอนนี้เกียร์มีเกียร์ที่ เกียร์ตอนนี้ปีนี้ไม่ค่อย วันเดือนนี้ไม่มีเกียร์ไหนผมอยากได้นะ เออ ไม่มีเกียร์ช่องกลางสายพลังอะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้น่าจะยาวแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ